Hi everyone, welcome back to English class. Today we are going to learn about flag design. Repeat after me. Flag, flag, design, design, flag design. Look at these flags. The topic today is very interesting and fun. We are going to design our own flag today. วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนหัวข้อเกี่ยวกับ flag นะคะ flag F L A G flag แปลว่าธงนะคะ สิ่งรูปที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นธงชาติของแต่ละประเทศนะคะ วันนี้เราจะมาออกแบบธงของเราเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปออกแบบธงเราจะมาเรียนคำศัพท์รูปร่างต่างๆ รูปทรงต่างๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอานำรูปทรงเหล่านั้นนะไปออกแบบ flag ของเรานะคะ โอเค repeat after me again. Flag design, flag design. Okay, let's get started. Stripe, stripe, cross, cross, star, star, circle, circle, crescent, crescent. One more time, okay. Stripe, cross, star, circle, crescent. อันนี้ลองดูความหมายดูนะคะคำแรกเนาะ stripe แปลว่าลายนะคะ เป็นลายแบบนี้เนาะ เรียกว่า stripe แปลว่าลาย cross แปลว่ากากบาทนะคะ หรือไม้กางเขนก็ได้เนาะ cross star ก็คือดวงดาวดาว เป็นรูปร่างดาวนี่ circle คือวงกลมนะคะ and the last one crescent คือเสี้ยวพระจันทร์แบบนี้เนาะ โอเค Let's take a look at the worksheet. เรามาดูใบงานใบความรู้กันเลยใบงานเนาะ Match them up นะคะ Match them up. Draw a line to match the picture and the word. ให้โยงเส้นนะคะ จับคู่รูปภาพ and the word ก็คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ stripe, cross, star, circle แล้วก็ crescent นะคะ แล้วต่อไปก็คือให้อ่านแล้วก็ระบายสีตามที่เขาบอกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่ง color the top stripe yellow เขาบอกให้ระบายสี stripe ก็คือลายทางด้านบนนะคะ the top แปลว่าด้านบน ข้างบนนี้ลายสีตรงนี้เป็นสีอะไรคะ yellow สีเหลืองนะคะ ต่อไป color the middle stripe middle แปลว่าตรงกลางค่ะ And the last one, color, oh, not the last one, color the bottom stripe. The bottom แปลว่าด้านล่างนะคะ And the last one, color the crescent orange crescent นี้นะคะทำระบายสีตามคำบอกเนาะก็จะได้สีธงชาติของเขาที่เขาบอกนะ ลองดูว่าใครจะทำถูกต้อง และสุดท้าย โอเคอ๋อ not the last one yet. อ่า activity ที่สามนะคะ ให้เขียนและวาดภาพธงชาติของเรานะคะ แล้วก็อธิบายนักเรียนวาดภาพธงชาติไทยเป็นไหมง่ายมากนะคะ ก็คือวาดลงไป แล้วก็อธิบายว่ามันเป็นรูปร่างอะไร มีสีอะไรบ้างนะคะ อธิบายโดยใช้คำว่าเอออย่างเช่นธงชาติไทยใช่ไหมก็มีสีอะไรบ้างเนี่ยก็บอกไปว่าเออมีสีแดง stripe เป็นรูป stripe ก็เป็น red stripe อะไรเงี้ยลองดูนะ ลองทำดูถ้าทำไม่ได้ก็แค่วาดรูปธงชาติของเรามาตรงนี้ และที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำที่โรงเรียนเรานะคะ ตอนกลับไปเรียนแล้วเนาะส่วน activity number four นะคะ เป็น write and draw อันนี้เป็น activity สนุกมากก็คือว่าให้เด็กๆใช้ imaginary นะคะเออ imagination นะคะ คือสมมุติว่านักเรียนสามารถออกแบบธงชาติได้หนึ่งชาตินะ ลองดูซิจินตนาการเขาบอก invent a flag ก็คือให้ประดิษฐ์ธงชาติธงนะคะ It could be a new flag for your country เป็นธงให้ประเทศเราใหม่ก็ได้นะ ออกแบบให้ประเทศของเราใหม่ หรือ or it could be a flag for an imaginary place หรือจะเป็นธงชาติธงสำหรับเมืองในจินตนาการประเทศในจินตนาการก็ได้นะคะ จากนั้นก็ draw picture and write about it นะคะ ก็คือออกแบบธงมานะ แล้วก็เขียนบอกว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปนะคะ ก็คือคำว่า stripe cross star circle แล้วก็ sense crescent นะคะ ก็คือแค่เขียนว่าเอาสีเอาสีไปไว้ข้างหน้าคำเราเนี่ย เช่นมันมีสีอ่ามันมีลายสีแดงก็เขียนว่า red stripe มันมีกากบาทสีดำก็เขียนว่า black cross อะไรอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆค่ะ Okay, everyone, that's all for today. See you again next time. Bye.